สวัสดีครับ พี่ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับพี่ ที่เรา มาเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศิลป์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ผมจะให้พี่ๆได้เห็นพุทธศิลป์อีกครั้งหนึ่งชัดๆนะครับพี่ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงพุทธศิลป์และพุทธลักษณะเกี่ยวกับผิวขององค์พระ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ มีความปรารถนาที่จะหาเช่าบูชาพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาไว้ครอบครองสักองค์หนึ่งนะครับพี่ เราจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราจะดูอย่างไรเพื่อให้จำพิมพ์ในการนำไปสู่การเช่าบูชาพระเครื่องที่ เป็นพระแท้ได้นะครับ พี่ๆลองศึกษาตามคลิปนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลย นะครับพี่ เรารู้กันว่าพระหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะครับ เป็นการหล่อโบราณพี่พลิกมาที่ก้นฐานเลยนะครับ พี่ดูให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ การหล่อโบราณนะครับ โดยเฉพาะช่อนะครับ โดยเฉพาะช่อ ช่อของ การหล่อนะครับ พี่เห็นไหมครับ ลักษณะช่อจะไม่ได้เป็นวงกลมและมีการตะไบ ซึ่งจะเป็นการตะไบหยาบ ผมให้พี่ๆดูหลายๆคลิปเลยนะครับ พี่ช่อจะอยู่ตรงกลาง เทียบกับหลายๆคลิปหลายๆอาจารย์ที่ลง YouTube ไว้นะครับ ช่อจะอยู่ตรงกลางและส่วนใหญ่ ช่อจะไม่เป็นลักษณะวงกลม เห็นไหมครับ ต่อมาตะไบนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ที่ลงโพสต์ไว้นะครับ จะเป็นตะไบหยาบนะครับ ไม่ใช่ตะไบละเอียด พี่ดูแค่นี้นะครับ ก็มีโอกาสเจอพระแท้แล้วนะครับพี่ทีนี้การหล่อโบราณนะครับ เป็นการสำลอก หุ่นขี้ผึ้งนะครับ หรือน้ำเทียนในการหล่อ ที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งออกมาเห็นไหมครับ การสำลอกเหล่านี้นะครับ จะทำให้เกิดช่องว่างบริเวณผิวด้านล่าง จะไม่เรียบ ดังนั้นการสำลอกออกมานะครับ เนื้อที่อยู่ข้างในจะต้องไม่ใช่ผิวที่เกิดจากการแต่ง แม่พิมพ์ จะต้องเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นแบบไหน พี่ลองดูนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เห็นเนื้อข้างในไหมครับพี่ ตะปุ่มตะป่ำมีลักษณะของการสำลอกของหุ่นขี้ผึ้ง เห็นไหมครับ มีคราบสนิม เห็นไหมครับพี่ ตะปุ่มตะป่ำไม่เป็น รูปทรงที่ชัดเจน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มีคราบขี้เบ้ามีคราบสนิม เห็นไหมครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับพี่ ดูให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด เห็นไหมครับพี่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ ลึกลงไป ส่วนการตะไบจะตะไบอยู่ข้างบน จำลักษณะของตะไบไว้นะครับ จะเป็นตะไบหยาบนะครับพี่ไม่ใช่ตะไบละเอียด ดูแบบนี้นะครับ จะเห็นเป็นธรรมชาติมากที่สุด ถ้าพี่พลิกฐานมาแล้วเจอแบบนี้นะครับ โอกาสที่พี่จะเจอพระแท้เป็นไปได้สูงนะครับ เมื่อเราพลิกฐานแล้วเป็นแบบนี้นะครับพี่ พิมพ์พุทธศิลป์ข้างบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงเศียร มือนะครับ แขนขา มีโอกาสที่จะผิดเพี้ยนไปจากองค์ครูได้นะครับ เพราะเป็นงานหล่อปั้นด้วยมือนะครับ จะไม่เหมือนกันทุกองค์ แต่ลักษณะโดยรวมจะต้องคล้ายคล้ายกันนะครับพี่ เพียงแต่ว่าบริเวณฐานพี่ต้องเอาตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ ลักษณะบริเวณฐานนี้เอาให้จบก่อนนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พี่พลิกดูฐานปุ๊บ พี่เห็นลักษณะนี้ โอกาสที่จะได้พระหล่อโบราณ ไม่ใช่หล่อปัจจุบัน ก็จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นในการเช่าบูชานะครับ พอพี่พลิกขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นงานถอดพิมพ์ ส่วนใหญ่ผมเองก็ลองทบทวนดูนะครับพี่ ถ้าผู้ที่นำพระหลวงพ่อเงินไปถอดพิมพ์ นั่นหมายความว่าเขาต้องมีพระแท้อยู่ในมือ ถูกไหมครับ การที่มีพระแท้อยู่ในมือ ทำไมเขาไม่ขายพระแท้ สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน หรือแค่ ห้าหก ล้าน แล้วเขาก็อยู่ได้สบายไม่ต้องถอดพิมพ์ให้เหนื่อย ผมก็แค่สันนิษฐานดูนะครับพี่ คนที่นำพระไปถอดพิมพ์จริงๆแล้ว อาจจะเป็นการขึ้นรูปหลวงพ่อเงินที่ไม่ได้ถอดจากพระแท้ อาจจะได้จากการถอดจากพระที่ใกล้เคียงพระแท้ เพราะถ้าเขา เอ่อ เขามีพระแท้นะครับพี่ ผมว่าเขาน่าจะเอาพระแท้ไปขายแล้วเอาเงินมาใช้จ่าย ผมว่าก็ชีวิตก็คงสบายไปแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นพระที่เป็นการถอดพิมพ์รูปทรงจะไม่เหมือนพระแท้ อันดับแรก อันดับสอง เขาจะพยายามทำให้เบลอๆ เพราะตำหนิแม่พิมพ์ที่มันละเอียดเขาทำไม่ได้ เพราะเขาไม่มีพระแท้ เราจึงจะเห็นถ้าเป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ทรงหน้าจีวรต่างๆ จะมีลักษณะเบลอๆ ซึ่งเขาจะพยายามทำให้เหมือนกับเป็นการหล่อโบราณ ดังนั้นถ้าพี่จำพิมพ์ ถ้าเป็นพระแท้นะครับ สิ่งแรกพุทธศิลป์จะต้องโดดเด่น ชัดเจนนะครับ เพราะมีความตั้งใจในการหล่อให้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่หล่อเพื่อที่จะให้ดูเบลอๆ ถูกไหมครับ สิ่งที่พี่จะต้องไล่ดูต่อไปนะครับ ทุกจุดของบริเวณ จะต้องคมชัดลึก จีวรทุกจุด เห็นไหมครับพี่ แม้แต่มีคราบสนิม จีวรเองก็ยังคมชัดลึก ร่องขาเห็นไหมครับพี่ บริเวณนี้คมชัดลึกมาก เห็นไหมครับ คมชัดลึกมาก ร่องต่างๆ ดูในลักษณะนี้เห็นไหมครับพี่ มีมิติเกิดขึ้น ซอกคอจะต้องลึก เห็นไหมครับพี่ ซอกคอจะต้องลึก เห็นไหมครับ คมออกมาเห็นชัด บริเวณแก้ม บริเวณนี้ใบหูแก้ม เห็นไหมครับพี่ มีร่องคมชัดลึก ริมฝีปาก ชัดเจนนะครับ ไม่ทำให้เบลอจนดูไม่เป็นริมฝีปากบางครั้งพระก๊อปมักจะทำริมฝีปากเบลอๆไว้นะครับ เพื่อให้ดูเป็นงานหล่อโบราณ ประมาณว่าแม่พิมพ์มีการผิดรูปในการหล่อหรือเนื้อโลหะมีการวิ่งไม่เต็มเบ้าอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วการหล่อโบราณของแท้นะครับ จะตั้งใจให้ออกมาสมบูรณ์แบบไม่ใช่ส่วน ไม่ได้ทำให้มันเบลอนะครับ ต้องดูให้ได้นะครับ จมูกส่วนใหญ่จะกลมนะครับพี่ บางองค์ก็เบนในลักษณะนี้นะครับ ดวงตานะครับ จะนูนขึ้นมาทั้งสอง แต่ตาขวาจะใหญ่กว่าตาซ้าย แต่มีลักษณะนูนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับพี่บริเวณใบหูด้านหลังหรือต้นคอนะครับ ส่วนใหญ่จะมีขี้เบ้าและสนิมเกาะ ที่เป็นสนิมน้ำตาลอมแดงนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะเกาะหมดเลย ทุกองค์จะมีเหมือนกันหมด และบริเวณเศียรนะครับ มักจะมีหลุมของขี้เบ้าฝัง เห็นไหมครับ หลุมของขี้เบ้าฝัง ไม่ว่าจะตรงแขนก็มีนะครับ มีโอกาสเจอได้นะครับ ตำแหน่งไม่แน่นอนนะครับ ตำแหน่งไม่แน่นอน ถ้าเกิดว่าพี่เห็นหลุมแบบนี้ แล้วมีฝังเม็ดของเนื้อขี้เบ้า แบบนี้นะครับพี่มีโอกาสสูงมากๆ ที่สำคัญการหล่อโบราณนะครับ ผิวจะต้องเป็นลายของตามุ้งนะครับ บางจุดก็เป็นลายรากผักชีนะครับ เดี๋ยวลองมาซูมดูนะครับพี่ว่าลายของผิวจะเป็นลักษณะที่เป็นลายตามุ้งหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับพี่ ทะแยงไปทะแยงมาเห็นไหมครับ ของเนื้อผิว จะไม่เรียบตึงนะครับ เห็นไหมครับบริเวณเศียรลายตามุ้ง จะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับ เนื้อของโลหะจะวิ่งสเปะสปะ ลักษณะแบบนี้นะครับการสร้าง ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่จะสร้างไม่ได้เพราะมันเป็นการหล่อแบบธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนื่องจากการหดตัวและ แข็งตัวของเนื้อ มวลสารโลหะที่ผสมคนละชนิดทำให้การแข็งตัวต่างเวลา แข็งเร็วก็จะยุบแข็งช้าก็จะนูนเห็นไหมครับ ร่องรอยริ้วต่างๆบริเวณผิวจะเกิดขึ้นทั่วเลยนะครับพี่ ในลักษณะนี้เราเรียกว่าลายตามุงซึ่งจะเกิดขึ้นกับหลวงพ่อเงินที่เป็นหล่อโบราณนะครับ บางจุดก็จะเห็นเป็นรากผักชีนะครับเป็นลายรากผักชี เห็นไหมครับเป็นหลุมเต็มไปหมดในส่วนของขี้เบ้าที่ฝังลงไปในเนื้อองค์พระเห็นไหมครับ ผิวพรรณองค์พระ ชัดนะพี่นะเห็นไหมครับนี่นี่นี่เห็นชัดเลยนะครับพี่ เห็นไหมครับลายตามุ้ง เป็นเส้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยของจีวรลึกคมชัด มีลักษณะของน้ำ โลหะที่วิ่งไม่ถึง เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ บริเวณจีวรที่เป็นตำหนิผมให้พี่ดูตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตำหนิ บริเวณนี้ครับ จริงๆแล้วอะครับลายของจีวรบริเวณนี้นะครับ จะไม่ลากชน จะเป็นปุ่มอยู่บริเวณนี้แต่ดูลักษณะนี้อาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันมีเรื่องของสนิมมาเกาะแต่จริงๆแล้วจีวรจะห่อมาบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะจีวรตรงข้อมือ ที่พี่ๆที่เป็นเซียนหลายๆท่านบอกว่าจะต้องเป็น ปุ่ม หนาๆขึ้นบริเวณ ข้อมือเห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะมีขี้เบ้ากับสนิมเกาะอยู่อาจจะดูเป็นลายไม่ชัดแต่จริงๆแล้วตรงบริเวณข้อมือนะครับเห็นไหมครับจีวรจะมีลักษณะแบบนี้ และจีวรข้างบนคมลึกชัด เห็นไหมครับจีวรทุกเส้นจะคมลึกชัดไม่เบลอนะครับพี่ เห็นไหมครับ แม้แต่มีคราบขี้เบ้าและสนิมก็ยังเห็นคมลึกชัด พี่ดูบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับเนื้อ ค่อนข้างดูง่ายมากพระองค์นี้ บริเวณฐาน พี่ดูคราบสนิมที่ฝังลงไปในเนื้อองค์พระเห็นไหมครับ บริเวณฐานพี่เห็นไหมครับมีรอยบุ๋มของน้ำมวลโลหะ เกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูชัดๆนะครับ เกี่ยวกับ ผิวของเนื้อองค์พระ เห็นไหมครับพี่ จะมีเนื้อมวลสารวิ่งในส่วนของเอ่อเนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะที่เป็นโลหะผสมหลายๆชนิดนะครับ เห็นชัดเลยนะครับพี่แบบนี้ที่เขาเรียกว่าลายตามุ้งเห็นไหมครับ บริเวณสังกติปลายสังกติกับมือเห็นไหมครับ ฐานรองมือก็เห็น นิ้วจะชนกันพอดีเลยนะครับสำหรับพิมพ์นิยม บี เห็นไหมครับ นิดเดียวมีการเชื่อมอยู่นิดเดียว บริเวณบนนิ้วนะครับ บริเวณนี้ครับพี่ มีหลายๆท่านบอกว่าให้ดูบริเวณนี้จะต้องลึกเนี่ยครับจะต้องลึกมีลักษณะเหมือนจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่บริเวณลึก บางคนบอกว่าเนี่ยเป็นการถอดพิมพ์แต่ถ้าอย่างเงี้ยครับพี่ลึกๆอย่างเงี้ยจะชัดเจนว่าเป็นพิมพ์โบราณนะครับ เพราะจีวรค่อนข้างลึกคมชัด ปลายนิ้วแตะพอดีเห็นไหมครับ พิมพ์นิยม บี แล้วเนื้อองค์พระจะเป็นลายตามุ้งทั้งหมดเลย เห็นชัดมาก ดูสิครับความคมของแม่พิมพ์ต่างๆ ซอกคอ ใบหู บริเวณเศียรตำแหน่งต่างๆของขี้เบ้าการหล่อต่างๆเห็นไหมครับ มีการกดลึกคมชัดมากเลยนะครับพี่ บริเวณนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าพี่ๆนะครับ มีความปรารถนาจะครอบครองหลวงพ่อเงินนะครับ คลิปนี้น่าจะให้คำตอบพี่ได้นะครับ ดูสบายๆดูให้สวยงามนะครับ ให้ชินตานะครับ ลักษณะของหลวงพ่อเงินนะครับ ดูฐานให้เป็นวิเคราะห์ให้เป็นคำว่าธรรมชาติกับตั้งใจสร้างให้เป็นตำหนิ สามารถแยกแยะได้ชัดเจนนะครับ รอยตะไบนะครับ พี่จำไว้เลยนะครับ ต้องเป็นตะไบหยาบแบบนี้นะครับพี่หลุมของการสำลอกหุ่นเทียนนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีเล็กน้อยมีมากก็แล้วแต่นะครับ เราดูคลิปนี้เอาไปเป็นพื้นฐานในการพิจารณาขององค์จริงที่พี่ๆกำลังจะเช่าบูชาได้เลยนะครับพี่ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่พี่ๆ ติดตามรับชมเกี่ยวกับ การพิจารณาพุทธศิลป์ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวัสดีครับ